โอ้ท่านนายก ห่วง ชุมชน คนในพื้นที่ปกครองของท่าน ท่านปล่อยน้ำ มาให้เกษตรกรชาวสวนได้ใช้ได้ อุปโภคนะครับ ปล่อยน้ำมาเลย โอ้ขอบคุณนะครับ หลังจากที่ ท่านพูดวันนั้นบอกว่า จะ ผลักดันน้ำ ให้ผ่านลำคลองได้ ให้ได้มากในช่วง ปลายหนาว เข้าแล้งท่านว่า เพื่อให้ชุมชนชาวเกษตรที่ใช้ลำน้ำในเขตลำเหมืองได้ใช้ได้ อุปโภคนะครับ ท่าน ส่งมาตามที่ท่าน แจ้ง ขอบคุณนะครับ ได้ใช้ได้ เลี้ยง สัตว์ ได้รดน้ำต้นไม้ ถือเป็น สิ่งดีครับ เอาลูกอ่ะ เข้ามาแล้ว เข้ามาสายหน่อย มาสายดีกว่าไม่มาเว้ย มาสายดีกว่าไม่มา ล็อกก่อนล็อกก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว เอาลูกอ่ะ เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวคาดเดี๋ยวคาดต่อข้าเอา นี่ออกก่อน เอาลูกอ่ะ รู้ว่าหิวรู้ว่าหิว แต่ต้องคอยก่อน เอาลูกอ่ะ อ่อยอ่ะ กินที่พื้นก็ได้อ่ะ มาเลย เอาลูกอ่ะ คุยเคลียร์กิน แบ่งกันแบ่งกัน ผักอ่ะ กินที่พื้น เป็นธรรมชาติดี ธรรมชาติจะสอนเจ้าเอง ให้เจ้าอยู่รอด ปลอดภัย เดี๋ยวข้าเปลี่ยนน้ำให้ มาแล้วมาแล้ว นี่ไว้ที่สูงหน่อย ไก่น้อยจะลง จมน้ำที่ป่อมที่ป่อม มันว่ายน้ำไม่เก่ง ยังทวนกระแสน้ำไม่ได้ มาลูกอ่ะ กินเลยกินเลย เปลี่ยนให้ใหม่ กินเลย โอเคกินตรงนั้น โอ้คานไม้นี่หล่นลงมา ที่ย่ำพวกเองหล่นเดี๋ยวข้าขึ้นให้ใหม่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวข้าขึ้นให้ใหม่ ขึ้นให้ละ จะได้มีที่ย่ำที่เหยียบ เห็นไหม กินเลยกินเลยอ่ะ กินเลยลูกกินเลย กินเลยน้ำก็มีละ โทษทีข้ามาสายไป เมาแต่ ไปบริการท่านชาวฝรั่งท่าน ขอให้ไปส่งให้ เนื่องจากแมวท่านได้รับบาดเจ็บ กัดกัน รถท่านนำไปซ่อมสวิตอยู่ยังไม่ได้ เลยบอกว่า I want your car go to the doctor animal therapy yeah เลยพอจับใจได้ว่าพาไปส่งที่ คลินิกสัตวแพทย์ให้หน่อยแมวกัดกันมันว่า ด้วยการบริการให้ ด้วยความยินดีครับ บ้านใกล้เรือนเคียงครับ เขาก็ไม่รู้จะพึ่งใคร ที่จะสื่อภาษากันพอรู้เรื่อง ก็เลยมาขอ ก็เลยโอเคให้เปิ้ลครับไปส่งมาแล้วครับเพิ่งมาครับ โอเคครับ ปีใหม่ ให้ลูกเจ้าออกไปนะข้างนอกเลยแมวกัดหน่อย หมากัดนะเอาออกมากลับเข้ามาลูก ตัวเล็กกลับเข้ามา มาเว้ย ตัวเล็กกลับเข้ามา ตัวเล็กเข้ามาตัวเล็กเข้ามา เข้ามาลูกเข้ามาลูกอันตรายข้างนอก ไม่ปลอดภัย เข้ามาข้างใน นี่คุมไอ้ตรงอยู่บนนี้ ลงกินแล้วลูกกินแล้ว ลงกินแล้ว